ล่าแสงเหนือตอน เที่ยงคืน
ที่ไทยค่ะอีสาน
ที่ไทยตีซีดิ
สี่เหรอ
เออ นี่ข้างหลัง ก้อนเมฆ <laughs> กูนั่งรถมาเท่าไหร่วะ2-3 ชั่วโมงไอ้สัตว์200 โล เงียบกริบทริปล่าแสงเหนือกู เดี๋ยวต้องใช้ ต้องใช้กล้องของไกด์ที่เขา อะไรวะรวมแสงเหรอ
อืมมีเทคนิคในการถ่าย
ไม่รู้แม่ง Photoshop ให้กูป่ะ โอเค เดี๋ยวให้ดูรูปแล้วกัน
หึ
เฮ้ย กูนอนอยู่ก็ปลุกกูมาโอเคโอเคบ๊ายบาย มา ตอนนี้เราอยู่ โรงแรม
แรม
อะไร
ไม่รู้
Azimut City Hotel Murmansk
อ่ะสมมติ
แล้วตอนนี้เรากำลัง
เอ้ย
on the way to supermarket ที่ อ้าว <laughs> ป๋าได้เมียใหม่
เพราะว่า เพราะว่าป๊าไม่ไหวแล้วป๊าไม่ได้เข้าซูเปอร์
เพราะว่าป๋า เป็นโรคบ้าซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วป๋าไม่ได้เข้ามา2 วัน ไหนบอกให้ฟังไง
เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วคือบ้าซูเปอร์จนรอมีเลย วันนี้มีเข่าหักไปคว่ำที่หิมะมา
โอ้ยตลกยัง
หายยัง มีเข่าหักมีเข่าหัก อันนี้เราเข้าเมือง Murmansk มาเรียบร้อยแล้ว
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ-3เสื้อหนาวไม่เอาออกมา ไปดูเมืองเลย น้ำแม่งท่วมด้วย ทรายระวังตกน้ำ
คือน้ำเน่าที่หิมะละลาย
โคตรเหม็นนะเฮีย น้ำห่าเลย
ละลายจากไอ้เนี่ยดำดำ
มาไม่ไหวแล้วทุกคน
คุณชอบดูไหมคุณชอบดู
ใคร
เหนื่อยเหรอคะ
เฮ้ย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 ลื่นลื่นลื่นเฮียเฮีย
น้ำเน่านะเว้ย
เฮียจะโขยคว่ำไปนะเจ็บกูไม่ว่าเลยแม่งน้ำเน่า ข้ามไงวะ
ทางมาลายไป
โอเคเดินก่อนเดี๋ยวคว่ำ แค่นี้แหละ ปากแตกว่ะ เฮ้ยป้า นี่ก็ซูเปอร์นะ
จริงอ่ะ
เออ
ไอ้เอาตรงเนี้ย
อันนี้ไข่เหล้า
ซูเปอร์ น้อง นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้คืออะไรนะชาย
เนี่ยอันเนี้ย
ซาลามี่เหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ซาลามี่
ซาลามี่ อันละ69 รูเบิลเท่ากับ
20 กว่าบาท
20 บาท
เออนี่
อีเหี้ยถูกชิบหาย
เป็นนี่โคตรถูกใหญ่เลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ที่พี่ชอบเนี่ย
วายอ่ะวายขาวอ่ะ
เนี่ย
600ก็200 บาท
เออ
โห โคตรดีอ่ะ
เขาให้ถ่ายป่าวะป้า เขาด่าแล้ว
ยี่ดูว่า
เนี่ยเขาบอกไอ้อ้วนนั่นถือกล้องเข้ามา
ว้าวนี่ 100 บาทอ่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้นะ
พี่เขาอยากกินอันนี้คืออะไร
ไม่อยากกินไส้กรอกอ่ะทาย
เขาอยากกินมันเนี้ย พี่มียำกะเพราเหรอ พี่เอาอันนี้ได้ไหม
หืม ได้109
รู้ได้ไงอ่ะ
แพงกว่าซาลามี่กูอีก นี่เราก็มาหาเครื่องดื่ม
กินอะไรวันเนี้ย
กินได้ทุกอย่างอ่ะไม่ไหวละ
ด้วยดิ
เบียร์ป่องเท่าไหร่วะ
กินเบียร์ดีกว่า
เบียร์ป่อง20 กว่าบาท นี่กินเบียร์ปะปวดหัววะ
กินในวันนี้อันแรก
อ่ะ ปินอยากกินไส้กรอกมาก
กินสดได้แล้วเหรอ
กินได้ดิสเตลล่าแพงว่ะอ๋อเธอ ไป379หาร4ให้หน่อย
ก็10 บาทอะตีกลมๆไปสิ
100สเตลล่า4กระป๋องยาว100 <laughs> ป่องละ25
ตายเจอแล้ว
อะไรตรงนี้
นี่
โคตรเกลียดเลยอันนั้นอะ
เท่าไหร่คะนี้
199 109
40เหรอคะ30
โคตรถูกอ่ะ
เขาคงว่าไอ้พวกบ้านี่มาทำหาอะไรเซเว่นกู
สำรวจตลาดแล้วแบบว่ามึง เป็นพี่โจ้วะ
พี่โอริโอมีไซส์แบบเนี้ยน่ารักอ่ะ ฟิน
วอดก้ามันพูดถูกนะ
การระวังมัน
ถ้าหาวอดก้ากินดีกว่า
หยิบสักขวด
แบบไหนดีอะ
แบบแบนๆเนี่ย
เลือกเลย เลือกเลย ลองหาดู เฮ้ย
ในห้องน้ำมีไหม
มองผู้ชายคนขายเห็น
อืมแต่ว่ามองช็อกโกแลต
เรียบร้อย นี่ เบียร์
ได้ไหม
ครึ่งทาว
เอาดาร์กช็อกได้ไหม
50บาท ไม่ถึง50 บาทด้วย
เอานี้ไปเลยได้ไหม
ไวน์ขวดละ100 ได้เอาไปดิ
เธออยากกินของ
วันเดียวกูเมาตายห่ามึงย้ายมาอยู่ประเทศนี้ไม่ได้เนี่ย โอเค เจอกันครับ เรียบร้อย เอ้าเชี่ย
โอกาสที่เห็นน้อยมากเลย
หิมะตก ออกมาหิมะตก เรียบร้อย ซื้อ เหล้ามา
หิมะตก
ซื้อไวน์มา4 ขวด
ทำไมตัวพวกเราเป็นตัวเรียกหิมะวะ
ไว น์4 ขวด แล้วก็โคคัส แล้วก็เบียร์ แล้วก็วอดก้า
แล้วก็ขนม
1,000กูอยู่นี่ตับแข็งตาย
พี่เป็นตัวเรียกหิมะปะเนี่ย
จะไป unbox
พี่ดูเม็ดใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้ปิงปองเพลงเกิดจาก
แป๊บนึง เดี๋ยวต้องไปละ เพราะว่าหิมะตกเดี๋ยวกล้องพัง อะบุย ขี้เมา ใช่ แอบดูดพอร์ตไม่มีใครรู้ น้องเป่าเอ้ย เฮ้ย อันนี้พอร์ตเปล่า
ไม่ได้ซื้อมา
บ๊ายบาย สวัสดีครับ เช้าวันนี้ เดี๋ยวพามาเยี่ยมน้องที่เฝ้าหน้าบ้านหน่อย มึงแม่งกัดกูเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยน่าโหดเกิน รู้ไหมว่าไซบีเรียนมึงเป็นพันธุ์ที่เอ๋อนะเว้ย กัดกูปะเนี่ย ฟังไม่ออก
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
Привет Привет Hello เป็น introvert เหรอ เออโอเค คุยกับพ่อก็ได้วะ เฮ้ย เมื่อไหร่หยุดตกวะ ใครอยากเจอหิมะนักหนา ไปเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับ ครับบุย อุ้ย หน้าแดงเลย ตอนนี้เดินเข้ามาที่ร้านอาหารเรียบร้อย
ขัดกับหมา
เขานี่แหละ
ตกใจหมา
วายร้อน
แม่เอาเข่ามา
มาแล้วค่ะแล้วใส่ลูกให้ค่ะพี่เบิร์ด
อืม
อุ้ยแต่ว่ามันต้องดึงกางดึงไอ้นี่ใช่ไหมมันฉีกตอนผ้าได้ไหมอะ
หมอ
ไม่เอาแนบเนื้อดีกว่า
เปล่ามันกางเกงพี่ด้านในมันดันเป็น ถุงเท้าด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ถุงเท้าเป็นนี่เป็นไอ้
เป็นลองจอนเหรอครับ
ใช่
ที่เทค
ต้องไปฉี่ห้องน้ำ
เดี๋ยวติด
กินกิน
ขอบคุณค่ะ
กินดิ ถือ
เดี๋ยวตอนจะกลับไปห้องน้ำกับ
ได้
ไม่ใครเลย
มีมันฝรั่งด้วย
ช้อนข้างส้อมข้าง ใช้พร้อมกันไงวะ คืออะไรอะข้าวต้มปลาแซลมอน เอาพังแล้วอ๋อเชี่ยผิดด้านบ้า
ที่มันเป็นนั่นอะ ที่ว่ามันเป็น
อันนี้ของ
อืม
ปลามันสดดี ไม่ได้จับหน้านี้
อันนี้คืออร่อยค่ะ
เออ
ทูน่าทำพริกทูน่า มันไม่ค่อย
กินได้เลยนะปลา อืมอืมอร่อยว่ะ
เนี่ยกินตั้งใจอ่ะอร่อยชอบ
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช้เรือดูใช่ไหมพี่
ปลากระป๋อง
อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ย
ว่าเรือ
เอาเรือก็เป็นทิศตะวัน เรือน้ำแข็ง อีกอันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ ก็จะมีจุด ทุกวันจะพาไปหา
ทูน่า
ข้าวต้องกินกับน้ำพริกนี่
เชส
ข้าวต้องกินกับน้ำพริก
ครับเป็นคอร์สครับ
สูตรได้
เหมือน มันแกงบวช
ไม่ได้มันต้องเดิน
ใครเคยกินนี่ไหม
อะไรคะ
แกงส้มปลาแซลมอน
เคย ยายชายเคยทำค่ะ
หมดทุกแบบ
ยายชายทำ มีก็มีต้มยำปลาแซลมอนก็เคย
ซูชิเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ซูชิ
ซูชิเหรอคะซูชิบ้านจะไม่เคย
กินโคตรช้า
ปลาแซลมอนเนี่ยชิ้นทอดแล้วก็
หมดทุกแบบ กินโคตรช้า แม่งแบ่งทีมเลย เนาะอิ่ม บ๊ายบาย กินข้าวไม่หมด
ถ้าสมมติว่า
ชาวนารัสเซียโกรธนะทราย
กินไม่หมดเขาให้ไปนั่งใหม่เฮีย
ไปนั่งใหม่ แง่ม
ไม่
ซ้าย
เป็นเพื่อนหมี
ชาวนารัสเซีย หนาวเหน็บ
ไม่ใช่เดี๋ยวเธอจะไปฉีดเข่าเป็นเพื่อนหมี
ใช่
ต้องรีบ
มันช้าไปขายมีไม่ทัน
ตัวก็เปียก
ไปเลยไป
ไม่หมด
เอาเลย
เค้กห้องไม่เห็นเค้กเลย
มันกินไม่อยู่ผสมกันไม่ได้ค่ะหวัง
มันผสมอ่ะ
เอานี้ไปก่อนได้ไหมเขาจะเสร็จ
มันเข็นหรือเปล่า
มันน่าจะเหมือนจริง หิมะเข้าปาก อิ่มอ่ะ
Original
อันนั้นอร่อยอ่ะขอไป
เขาแพง ต่อไปก็ ฮัสกี้จะมาลากพวกเราไปเที่ยว ฮัสกี้แม่งกัดกูชัวร์ ไปรอดู นี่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  โอ้ย ฮัสกี้ฮัสกี้ฮัสกี้ อ้าว ไปแล้ว อ๋อ ลาว โหเพื่อน ฮัสกี้ประเทศนี้เหี้ยมชิบหาย แม่งประเทศบ้านกูเอ๋ยไปฮัสกี้กลายพันธุ์ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยฮัลโหล เงา ไอตัวนี้ลืมติ๊ก option เห่าได้มา โอเคแม่งเป็น introvert แค่นี้แหละ
Someone not yet. Someone not yet. First time.
First time.
Yeah.
First time. So you don't do dog sledding in Bangkok? No?
All right, then you will try. You will have a go.
พรีเซนเตอร์เขาดูพรีเซนเตอร์ก่อนพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ ซานตาคลอส ใช่ มันรัดเธอเหมือนแม่มดอ้วนอ่ะ
จริงๆ
เอาปะดูป้าดิดูป้าดิ
ป้าไปอยู่กับ
เธอหลบดิ
พี่ต่อยป้าไปกับป้า
เออ โอ้โหไอ้เหี้ย เหมือนแก๊งไปปล้นเลย
เขามีนมนะเห็นปะ
ไปไปไป
So we'll have that kind of sleds, right? Us guides will stand in here, right? We'll
ข้างหลังแม่งแยกไม่ใครไม่ออกเลย Thank you. เฮ้ย ฮัลโหล วู้ฮู้ ฮัลโหล เฮ้ยไฮยีน่า เอาหมาทำไมออกมาจากกรงอะ ไป หมาโบกมือหน่อยนี่ โคตรซิ่งโคตรแซด เหมือนกูเล่นเกม
มาที่กูเลยว่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันเลย
เบาๆ หมาเบา เธอ
น่ารักอ่ะ
โคตรจริงวะ
โคตรจริง
โอ้ย drift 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 drift. Yes. Let's go, doggy.
Let's go, Gerda. Gerda.
Gerda. Let's go.
Leader dog. Gerda name.
Yes. Leader one, right? เฮ้ยเธอเหี้ยหนุก
ไอ้ลีนห้อยเลยอะ
หนุกสัตว์อะไรนะ โอ้ย drift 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 drift.
Молодцы, молодцы.
มาแล้วเซ่โอ้ยโอ้ยจบแล้ว
Молодцы.
ต้องจอดแล้ว
Вперед, вперед, стой.
เขาเลือก
Hello.
The problem is that she can see my bag. You have only one, and I have many. That's why she goes. But if you want to make a picture, you can do it. So, who want to make a picture first? Who want to make a picture first? But watch your eyes.
วิชาซานตาคลอสป้ามาละอ่ะให้อาหารเรนเดียร์
Shake it, yes. Please watch, watch.
ป้าระวัง
รู้เลยว่าของใครหยิบมา
มีเมื่อกี้เพิ่งกินเนื้อมันมา เมื่อกี้เพิ่งกินเนื้อมันมาไงมีมันได้กินไปบ้านใหม่ของเธอ เข้าไปดิ เข้าไปเข้าไป
ไม่เอาดอกมันเหม็น
เข้าไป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 เฮ้ยเฮ้ยควันว่ะ มันอบอะไรวะ
กระโจมซัน
ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มกวางเรนเดียร์เขาจะให้เราขี่กวางเรนเดียร์แบบซานตาคลอสแล้วก็กินเนื้อกวางเรนเดียร์ต่อใช่ไหม
ใช่
น่ากินปะ
ไม่กินจ้า
เนี่ยจะเอาตัวเนี้ยจะกินตัวเนี้ยจะกินตัวเนี้ยนี่ไปหลอกแม่งไปหลอกแม่งเฮชาเฮชา
เหมือนปะ
เฮ้ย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 ไหน
กวางกวางมีอีกอันปะ
มีอ่ะแล้วควายอ่ะมีดูทราย
เรนเดียร์
ไม่ได้นะ
อะไรทำไม
ไม่ได้
เอาไปได้ด้วยเหรอ ใครบอก
นี่อันนี้
อ่านเลยนะ
ต้นไม้
หัวหน่อยดี เปิดหัว เออซานตาคลอสกวางเรนเดียร์จะได้จำได้
อืม คืนนี้เป็นหวัดนี้เป็นไอ้นี้นะ
เป็นหวัดเลยวะ นี่ว่ะให้ป้าเป็นซานตาคลอสกวางได้จำได้
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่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 เดี๋ยวให้ป้านั่งหน้าดีกว่า
I'm the navigator. มีแซวด้วย
Yeah.